ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นในที่สุดจะกลับกลายเป็นพระพรในที่สุดมันจะนำพระพรยิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตของท่านให้ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉันตายเป็นตายฉันยังจะไม่ทำผิดต่อพระเจ้า ฉันยังจะเชื่อฟังพระเจ้าฉันจะรักพระเจ้าฉันจะยังคงเดินติดตามพระเจ้าต่อไปแล้วในเวลาไม่นาน ท่านจะพบว่าพระเมตตาสำหรับท่านนั้นมีมากมายจริงๆ
ท่านตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นยัดสันแน่นพูนล้นคือ ทำอะไรให้คนอื่นเดี๋ยวพระเจ้าจะเติมมันนั้นให้กับเรา ดังนั้นเนี่ยสำหรับ คนที่มีปัญหาให้รีบไปช่วยคนที่มีปัญหามากกว่าเราแล้วเราจะได้รับพระพร
คุณต้องธุรกิจไม่เจริญทำธุรกิจกี่ครั้งก็เจ๊งหมดเลยตั้งแต่จากนี้จนวันตายแต่ปรากฏว่าในสวรรค์คุณได้รับบำเหน็จมากมายมหาศาลไอ้เจ๊ง100ครั้งในโลกเนี่ยมันช่างไร้ค่าไม่มีความหมายอะไรเลย ดังนั้นเป็นการหลงทางเป็นการกักตุนอาหารฝ่ายวิญญาณที่ควรจะให้กับประชาชนเป็นการหลอกประชากรของพระเจ้าให้สนใจของชั่วคราวในโลกนี้ซึ่งอีกไม่นานก็ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วจนละเลยของที่สำคัญจริงๆ เป็นการเข้าร้านอาหารแจกแต่ช้อนตะเกียบส้อมอะไรต่างๆมากมายแต่ไม่แจกอาหาร ดังนั้นผู้คนเข้ามาในคริสตจักร แล้วก็ออกไปแต่ก็ยังหิวเหมือนเดิมเอ๊ะฉันก็มีโต๊ะมีจานมีช้อนนะทำไมแปลกจังเลยเข้ามาร้านนี้ทำไมมันยังหิวเหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้รับอาหารที่แท้จริง ที่เขาต้องการมันมากกว่านั้นสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการรู้ว่าโดยพระเยซูคริสต์บาปของเขาได้รับการอภัยแล้วโดยพระเยซูคริสต์เขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้โดยพระเยซูคริสต์ไม่ว่าเขาชั่วเขาเลวเขาบาปสักเพียงไรเขาสามารถเป็นคนใหม่เขาสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้โดยทางพระเยซูคริสต์ผู้คนมากมายหิวกระหายความจริงฝ่ายวิญญาณ แต่ปรากฏว่าผู้นำในคริสตจักรผู้สอนพระคัมภีร์ผู้นำในกลุ่มเซลล์พี่เลี้ยงทั้งหลายกลับไปสอนอย่างอื่น แทนที่จะเน้นในเรื่องอาหารฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงก็คือ พระเยซูคริสต์ คนที่หิวกระหายพระเจ้าเขาไม่ต้องการความรู้ทางศีลธรรมเขาไม่ต้องการความรู้อะไรก็ตามที่ดูเหมือนทันสมัย เพราะว่าอาหารฝ่ายวิญญาณแท้จริงมีสิ่งเดียวพระเยซู พระเยซูเป็นคนบอกเองเรานี่แหละคืออาหารแห่งชีวิต พระเจ้ากำลังเตือนท่านในเรื่องคำพูดนินทาเตือนมาหลายทีแล้ว จงขับไล่คนคานาอันออกไปจากชีวิตของท่าน ขับไล่บาปเช่นนี้ไปจากชีวิตของท่านแล้วท่านจะได้รับพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์ สำหรับบางคนอาจจะเป็นการล่วงประเวณีอาจจะเป็นความคิดสกปรกจงขับไล่คนคานาอันเหล่านั้นออกไปแล้วท่านจะได้ ครอบครองตามที่พระเจ้าทรงสัญญาอย่างแท้จริง สำหรับบางคนอาจจะเป็นความเย่อหยิ่งยโส บางคนเป็นความเห็นแก่ตัว อิจฉาริษยา ก็ไม่อิจฉาหรอกแต่เวลาเขาได้ดีเรารู้สึกหมั่นไส้ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขา แต่ละคนคงจะไม่เหมือนกันแต่แต่ละคนเนี่ยเรารับรู้พระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนเราสอนเรา ไม่ใช่เพื่อจะกล่าวโทษเรา แต่เพื่อที่เราจะสามารถได้รับพระพรมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ในตลอดชีวิตคริสเตียนที่ผ่านมาเราได้รับพระพรมากมายแล้ว แต่วันนี้พระเจ้าอยากให้ท่านได้รับพระพรมากขึ้นไปอีกด้วยการขับไล่ชาวคานาอันเหล่านั้นเนี่ยไอ้บาปเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆที่มันเกาะกลุ่มชีวิตของท่านเนี่ยออกไป
ความทุกข์ยากลำบากร่วมกันก่อให้เกิดผลดีและเป็นพระพรสำหรับเราผู้อยู่ในพระเยซูคริสต์ หลังจากความทุกข์ยากลำบากแล้วสิ่งที่เราจะได้รับคือการฟื้นฟู ทำให้มั่นคงเสริมเรี่ยวแรงและตั้งมั่นคงอยู่ ใครๆก็เจอความทุกข์กันทั้งนั้น แต่ว่าท่าทีที่มีต่อความทุกข์สำคัญยิ่งกว่าความทุกข์ยากลำบาก ท่าทีต่อความทุกข์สำคัญยิ่งกว่าความทุกข์ ความทุกข์ยากเมื่อเกิดขึ้นแน่นอนมันย่อมทำให้เกิดการท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจท้อใจต่างๆแล้วก็ความทุกข์ยากบ่อยครั้งก็สร้างปัญหาใหญ่โตเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น หากท่ามกลางความทุกข์เรายังมีหวังท่ามกลางความทุกข์เรายังชื่นชมยินดีได้ในความหวังว่าพระเจ้าจะช่วยเราผ่านทุกข์พระเจ้าจะเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ให้กลายเป็นดี ท่ามกลางความทุกข์นั้นหากเราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้า ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นยิ่งทุกข์ยิ่งอธิษฐานยิ่งทุกข์ยิ่งอธิษฐาน ความทุกข์นั้นนอกจากไม่สร้างปัญหาให้กับเราแล้วแต่ยังจะนำพระพรยิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตของเราด้วย
การอดทนคือพระพรยิ่งใหญ่การที่ใครสักคนหนึ่งอดทนเขากำลังเดินไปสู่พระพรที่ยิ่งใหญ่เมื่อนั้นเรื่องราวของโยบจะมีประโยชน์สำหรับชีวิตของเราอย่างยิ่งจะช่วยเราอย่างมากในการที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆที่กดดันมาในชีวิตช่วยเราอย่างมากในการสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางเหตุการณ์สารพัดที่เข้ามาในชีวิตของเรา
ตั้งแต่บัดนี้จนวันตาย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันวันนี้และทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันในอนาคต จะร่วมกันนำพระพรมาสู่ชีวิตของฉัน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันคือผู้ที่ได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์แล้วสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสุขยิ่งหนอสำหรับคริสเตียนที่รู้รับเอาและเชื่อในความจริงแห่งข่าวประเสริฐนี้เขาจะดำเนินชีวิตผ่านหุบเขาเงามัจจุราชด้วยเสียงเพลงไพเราะทำเพลงร้องเพลงไปตลอดทางเขาไม่หวาดกลัวเขาไม่หวั่นไหวเขาไม่ท้อใจเขาไม่บ่นอีกต่อไปเพราะเขาเชื่อมั่นใจอย่างไม่สงสัยว่าเพราะฉันคือผู้ได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์ดังนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันจะนำการเยียวยารักษาและพระพรมาสู่ชีวิตของฉันแม้กระทั่งความตายที่ฉันต้องเผชิญก็ไม่ใช่เพราะฉันต้องตายเพราะฉันถูกลงโทษเพราะบาปไม่ใช่
ความตายสำหรับฉันคือประตูไปสู่พระพรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้โอ้ สุขจริงหนอสำหรับคนที่เข้าใจและยึดมั่นในข่าวประเสริฐเขาจะดำเนินชีวิตแบบคนเหนือคน คนเหนือโลกคนเหนือทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไอ้หมอนี่มันยังคงมีความสุขและมั่นใจว่าพระเจ้าจะอวยพรจนกระทั่ง วินาทีสุดท้ายของชีวิตเป็นผู้รับมอบฉันทะและดูแลสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ดังนั้นเราควรสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราดูแล ดูแลอะไรดูแลความสามารถของเรา ดูแลของประทานของเราเวลาของเราทรัพย์สินเงินทองของเราซึ่งทั้งหมดนี้ควรถูกใช้ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่ควรถูกใช้เพื่อพระเยซู จอมเจ้านายของเรา เวลาพระเจ้าตัดสิน คนแต่ละคน ไม่เหมือนที่มนุษย์ดู พระเจ้าบอกซามูเอลว่ามนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกคนนี้ผอมคนนี้อ้วนคนนี้สูงคนนี้เตี้ย แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ ในวันสุดท้าย เราทุกคนต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าวันนั้นเราต้องยืนลำพังเลยนะครับบอกอาจารย์หนิงช่วยด้วยช่วยไม่เกี่ยวฮะคนตัวใครตัวมันยืนคนต่อคนอาจารย์หนิงเองก็ต้องยืนด้วย <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านแน่นอนทำให้ท่านเสียใจทำให้ท่านร้องไห้ทำให้ท่านทุกข์ใจ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ยังอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าผู้ทรงรักท่านพระเจ้าไม่ได้แกล้งท่านแต่พระเจ้านำเหตุการณ์นี้มาเพื่อจะให้เหตุการณ์นี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านชีวิตของท่านเพื่อเหตุการณ์นี้ยกท่านให้สูงขึ้นพัฒนาความเชื่อของท่านให้มากขึ้นความไว้วางใจในพระเจ้าให้มากขึ้นพัฒนาชีวิตที่ท่านยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงมากขึ้นมันเป็นสิ่งดีไม่ใช่สิ่งร้ายท่ามกลางเหตุการณ์เลวร้ายนี้เป็นสิ่งดีไม่ใช่สิ่งร้าย พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีทุกอย่าง ที่จำเป็นเอาไว้สำหรับเราท่ามกลางความสับสนวุ่นวายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้สิ่งที่ท่านเจอ ดูดีๆดูไม่เห็นก็ขอพระเจ้าเปิดตาให้เห็นมันมีพระพรที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ในวันนี้ พระเจ้าเตรียมแม่น้ำสายหนึ่งเอาไว้สำหรับท่าน ในสมัยนั้นช่วงเวลาที่น่ากลัวก็คือช่วงเวลาสงครามและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในยามสงครามก็คือ การขาดแคลนน้ำ ถ้าน้ำไม่พอใช้ในเมือง หรือศัตรูมาปิดเส้นทางน้ำอีกไม่นานเมืองนั้นจะ ล่มสลายจะต้องแพ้อย่างแน่นอน แต่ในข้อนี้พูดถึงว่าท่ามกลาง โลกที่กำลังอลหม่านสับสนนั้น เมืองที่ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย มีน้ำสะอาดอย่างดีไหลอย่างต่อเนื่องมากมายเกินพอพระพรที่พระเจ้าจะให้จะมั่นคงอยู่ พระองค์จะค้ำจุนให้ยั่งยืนและมั่นคง พระเจ้าจะอวยพระพรแก่เรา ตัวอย่างหนึ่งที่เป็นพระพรที่มั่นคงที่พระเจ้าให้คือสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระเจ้า มันจะไม่เหมือนกับควันที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วแต่ว่ามันยังคงอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เราต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์มันมีความสุขลึกๆในใจไอ้ความสุขนั้นมันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้จะดูสำหรับบางคนอาจจะน้อยลงไปบ้างแต่คงอยู่ พระพรที่พระเจ้าให้พระองค์จะทำให้คงอยู่ในทำนองเดียวกันวันนี้พระพรครอบครัวคนรัก หน้าที่การงาน สุขภาพหรืออะไรต่างๆที่พระเจ้าทรงให้กับท่านนั้น พระองค์เองจะเป็นผู้ทำให้มันตั้งมั่นคงอยู่ยั่งยืนและถาวร เพียงแค่เราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ประทานให้กับเรานั้นและพระองค์เองจะเป็นคนที่รักษาทำให้มันคงอยู่พระพรการถวายเกียรติคือว่าทำให้ชีวิตของเรามีความหมายเรารู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไร แต่ยิ่งกว่านั้น ก็คือว่าพระพรการถวายเกียรติคือเราได้ปฏิบัติอย่างเหมาะสมต่อพระเยซู ผู้ที่เรารัก เมื่อพระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่ผู้ใดผู้นั้นกำลังมาถึงประตูแห่งพระพรผมมองดูไปท่ามกลางพวกเราวันนี้คนที่นั่งอยู่ที่นี่คุณรู้ไหมครับพระเยซูรู้จักความทุกข์ของคุณและพระเยซูมาใกล้คุณวันนี้ ไม่ใช่บังเอิญเลยที่คุณนั่งอยู่ที่นี่วันนี้จริงๆอาจจะไปที่อื่นมีธุระที่อื่นหรืออาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่พระเจ้าจัดเตรียมให้คุณนั่งอยู่ที่นี่เพื่อพระเยซูมาพบวันนี้คุณมีคุณสมบัติข้อนี้เลยพระเยซูมาพบคุณเหมือนกับที่พระเยซูมาพบกับชายที่กำลังทุกข์ใจนั้นวันนี้พระเยซูมาเพื่อจะสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์แก่คุณมาเพื่อจะสำแดงพระเมตตาแก่คุณวันนี้ประตูแห่งพระพรของคุณเปิดออกแล้วขอแสดงความยินดีด้วยครับประตูแห่งพระพรสำหรับชีวิตของท่านวันนี้ตอนนี้เปิดออกแล้ว ไม่ว่าเราต่ำต้อยแค่ไหนเรายากจนเราเรียนน้อยเรา ไม่ค่อยมีโอกาสด้านการศึกษาหรือมีมากไม่เท่ากับคนอื่นไม่เห็นสำคัญเลย ขอเพียงเราใช้อย่างถูกต้อง ชีวิตของเราจะเป็นพรอย่างแน่นอน ชีวิตของเราเป็นของพระคริสต์เจ้านายของเรา เราไม่ใช่เจ้าของตัวเองอีกต่อไปดังนั้นวิธีดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องใช้ให้ถูกประเภทเนี่ยก็คือว่าใช้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองแต่เพื่อประโยชน์ของพระเจ้าแล้วปรากฏว่าตัวเองแหละจะได้ประโยชน์แล้วจะเป็นพรสำหรับคนมากมายด้วย ในการทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าหรือทำอะไรก็ตาม เราต้องไม่ทำเพื่อให้งานรับใช้สำเร็จ เอาฟังแล้วก็งง ผมจะทำงานไม่ใช่ให้เพื่อมันสำเร็จถูกต้องครับเราไม่ควรทำเพื่อให้งานมันสำเร็จแต่เราควรจะทำเพื่อพระคริสต์ การทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าหรือทำอะไรก็ตาม เราต้องไม่ทำเพื่อให้งานรับใช้สำเร็จ เอาฟังแล้วก็งง ผมจะทำงานไม่ใช่ให้เพื่อมันสำเร็จถูกต้องครับเราไม่ควรทำเพื่อให้งานมันสำเร็จแต่เราควรจะทำเพื่อพระคริสต์ การรับใช้ใดๆที่ทำแล้วรู้สึกว่าพระเยซูไม่พอพระทัยหรือไม่ค่อยชอบเราก็จะไม่ทำ ผมรู้จักหลายคริสตจักรจัดงานคริสต์มาส จัดไปจัดมาโบสถ์แตกทะเลาะกันเพราะว่าทำไมเธอเอาป้ายนั้นไม่สวยเลยตัวอักษรก็เอียงสีก็ไม่เขียวพอทำไมมันไม่แดงขาวเหลียวจะไปเหลืองดำได้ยังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในที่สุดในการร่วมกันรับใช้ของเขาอะทำให้ไม่มองหน้ากันโกรธกันไม่พอใจกัน การจัดโบสถ์ออกมาสวยงามหรือการที่พี่น้องรักกันอันไหนพระคริสต์พอใจมากกว่ากัน ถ้าเราได้รับมอบหมายภารกิจบางอย่าง เป็นภารกิจที่ยิ่งทำ ยิ่งเจริญขึ้นยิ่งทำยิ่งมีความสุขและพอทำเสร็จแล้วก็ได้รับรางวัลยิ่งใหญ่มหาศาล เมื่อเราได้รับมอบภารกิจนี้เราคงตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ ในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้ เป็นภารกิจแห่งพระพรสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราดูแลเราจะรู้พระเจ้ามอบอะไรให้เราดูแลเนาะ มอบสิ่งต่อไปนี้ครับในข้อนี้บอกว่ามอบความล้ำลึกดังนั้นข้อนี้ไม่พูดไม่ได้เลย ความล้ำลึก นั่นก็คือมอบข่าวประเสริฐให้กับเรา พระเจ้ามอบข่าวประเสริฐให้กับเราเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเราได้รับความรอดโอ้ขอบคุณพระเจ้าได้รับความรอดแต่ยังไม่จบแค่นั้น วันนี้เราผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราได้รับความรอดแล้วและเราก็จะไปอยู่กับพระเจ้า เมื่อเราจากโลกนี้ไปแต่ว่าที่พระเจ้ามอบให้กับเราเนี่ยไม่ใช่เอาไว้กอดไว้คนเดียวแต่เพื่อที่เราจะแบ่งปันให้กับคนอื่นบอกกับคนอื่นให้รู้ถึง ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มาตรฐานในการ ทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าไม่ว่ารับใช้พระเจ้าหรือใช้สิ่งที่เรามีเพื่อพระเจ้านั้น มาตรฐานไม่อยู่ที่ผลลัพธ์ว่ามันเจริญขึ้นหรือแย่ลง การนำคริสตจักรแห่งนี้คริสตจักร JY Land นี้ ไม่ว่ามันจะเจริญขึ้นหรือมันแย่ลง พระเจ้าไม่ได้วัดที่ปริมาณแต่พระเจ้าวัดว่าเจ้าสัตย์ซื่อหรือไม่ วันนั้น เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อจง รับบำเหน็จและครอบครองร่วมกับนายของเจ้าเถิด วันนี้ก็เหมือนกันสิ่งที่เราควรพิจารณาดูในการทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าการใช้ชีวิตของเราเพื่อพระเจ้า ไม่ต้องไปสนใจว่ามันใช้แล้วมันเป็นพรแค่ไหนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันเปลี่ยนแปลงโลกมากแค่ไหนแต่เราสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราหรือเปล่า พระเจ้าดูที่ความสัตย์ซื่อโดยความเชื่อวางใจในพระเจ้าเราจะมีชัยชนะเหนือทุกศัตรูดังนั้นสิ่งที่เราทำจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับความเครียดความกังวลกับปัญหาใดๆก็ตามในชีวิตก็คืออย่าสงสัยในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าวันนี้เราตัดสินใจว่าพระเจ้าทรงช่วยเราได้พระองค์ช่วยเรามีชัยชนะเหนือบาปพระองค์ทรงช่วยเรามีชัยชนะเหนือความกลัวความกังวลความเครียดสารปัญหาพระองค์ทรงช่วยเราได้พระองค์จะทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอนแล้วก็ลุกขึ้นต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าสามารถทำให้คุณมีชัยชนะมากกว่าที่คุณคิดให้เรากล้าคาดหวังสิ่งใหญ่จากพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงพระองค์จะทำบางสิ่งบางอย่างอัศจรรย์ในสถานการณ์ในชีวิตของเราวันนี้ไม่ว่าบาปที่ถ่วงอยู่ความกังวลที่ถ่วงอยู่หรือหนี้ที่ถ่วงอยู่หรืออะไรก็ตามที่ถ่วงอยู่ให้เรา ลุกขึ้นมากล้าต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าแม้คนคานาอันมีรถรบเหล็กท่านก็จะสามารถขับไล่มันออกไปได้โดยความเชื่อดังนั้นวันนี้เลิกกลัวเลิกคิดว่าสู้มันไม่ได้แต่ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยความเชื่อวันนี้แม้เราไม่สามารถขับไล่คนคานาอันทั้งหมดออกไปได้แต่อย่างน้อยขับไล่สักหนึ่งอย่างก็ยังดีวันนี้เราอาจจะไม่สามารถเลิกบาป100อย่างในชีวิตของเราได้แต่อย่าให้เราออกจากห้องประชุมนี้โดยปราศจากการตัดสินใจว่าเอาละบาปนี้แหละหนึ่งอย่างฉันจะเลิกฉันจะกลับใจใหม่ฉันจะไม่ทำบาปนั้นอีกต่อไปเพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์พระองค์ประทานชัยชนะให้กับฉันฉันไม่ยอมให้บาปนี้ขวางกั้นพระพรที่มาสู่ชีวิตของฉันอีกต่อไปท่ามกลางปัญหาครอบครัวที่ท่านเจอปัญหาของชีวิตที่ท่านกำลังจะเจอที่กำลังเจออยู่แรงกดดันที่ท่านเจออยู่วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านว่าท่านสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ไม่ใช่โดยปัญญาไม่ใช่การวางแผนมากขึ้นไม่ใช่การทำโอทีเพิ่มขึ้นเพื่อจะมีเงินมาใช้หนี้ไม่ใช่โดยการกลับใจใหม่ในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับท่านในช่วงเวลานี้ แล้วพอท่านกลับใจใหม่ ท่านจะได้รับพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้สำหรับชีวิตของท่าน